สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆ มนเก้าเก้าหนึ่ง ชาแนล วันนี้ วันนี้อาหารมื้อแรกของวัน มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาทู จะว่าปลาทูไทยก็ไม่ใช่ เพราะว่าใส่ปลาร้าลงไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะ ใส่มะม่วง นี่ค่ะ ชิมแล้วค่ะ อร่อยมาก มันมีความเปรี้ยวของมะม่วง เป็นความเปรี้ยวของมะนาว ความนัวของปลาร้า อร่อยจริงๆค่ะ นัวกับ เมื่อกี้โรยหน้า โรยหน้าด้วยผักชี ผักชีจีนนะคะ ผักชีลาว แล้วก็ใบโหระพานิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ผักสดก็จะมีผักแพรว ผักใบบัวบก ผักสลัด วอเตอร์เคส ผัก อืม อะไรอะ กระถินค่ะ กระถิน ผักแพรวอร่อยมากนะคะเนี่ย ผักบุ้งไม่ได้เก็บมาวันนี้ พอดีประมาณนี้ก็จะพอดีกับที่รับประทานแล้ว แล้วก็มีผักปัง พอลวกแล้วมันจะเหลือแค่นี้นะคะ เอาไปลวกมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็จะมีแกงส้ม แกงส้มปลานิลค่ะ ใส่ผักรวม ผักรวมก็จะมีผักถั่วฝักยาว ผักบุ้ง ยอดฟักทอง แตงโมอ่อน สารพัดและสารปลานิลนะคะ แกงเองนะคะเนี่ย อร่อยมาก จะปิดท้ายด้วยกล้วยบวชชี ที่เอาไปใส่ช่องฟิตเป็นไอติมแล้วราดด้วยนมสดค่ะ เป็นวันนี้เราจะทานกล้วยบวชชีตอนเช้า ค่อนข้างสาย อาหารมื้อแรกของวันนะคะ กล้วยบวชชีก็เป็นกล้วยบวชชีเขาเรียกว่าไอติมค่ะ <laughs> ทำเป็นไอติมมันจะมีน้ำแข็งเกาะนะคะเนี่ย พอราดนมสดก็จะโอ้โห นัวอร่อยมาก อาหารมื้อนี้ครบไหมเนี่ย ครบหลักห้าหมู่ไหมคะ โปรตีนได้จากจากปลานะคะ ข้าวสวยร้อนๆเป็นข้าว น่าจะเป็นข้าวหอมปทุมข้าวบริจาคค่ะ จากโควิด เต็มจานแต่อร่อย เขาบริจาคด้วย ด้วยคุณภาพข้าวชั้นดี ข้าวนิ่ม เหมือนประมาณข้าวหอมมะลิแต่ไม่ใช่นะน่าจะเป็นหอมปทุม อร่อยมากค่ะ อร่อยไปหมดอะคนกำลังที่เราฝันเนี่ยเป็น เอ้ย มนเก้าเก้าหนึ่ง ชาแนล เนี่ย จะเป็นคนที่ผอมๆนะคะ เพราะฉะนั้นกินอะไรก็จะ น่าจะอร่อย แต่ว่ามันก็ยังผอมกินได้แค่นี้นะคะเนี่ย นะคะเนี่ยนำเสนอท่านนี้นะ เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ มนเก้าเก้าหนึ่ง ชาแนล ค่ะ